อ่ะครับมาคลิปนี้นะครับก็ เป็นนะครับอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับเหมือนเดิมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราสั่งมาอันนี้จะเป็นโต๊ะแคมปิ้งนะครับ อ่าแล้วก็ไอ้สองตัวนี้จะเป็นเก้าอี้แคมปิ้งนะครับสองตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนเลย
ตัวนี้จะเป็นโต๊ะยาว เมตรยี่สิบหรือว่าร้อยยี่สิบ กว้างห้าสิบห้าสูงห้าสิบ
อันนี้จะเป็น คานนะครับ คาน อันนี้จะเป็นขา ที่ประกอบมาเรียบร้อยแล้ว คานจะมี อยู่สี่ตัวนะครับ อันนี้จะเป็น
On top
แผ่นนะครับอ่าแผ่นเอาไว้วางจะเป็นวางของนะครับ นี่ก็ประกอบมาเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ผม ก็นะจะมี แผ่นนะครับที่เอาไว้วางของอ่า งานก็จะประมาณนี้นะครับความยาวเมตรยี่สิบ ความสูงของขานะครับอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับอันนี้ก็พอดีกับ สรีสรีระการนั่งเลยนะครับ ขาเราก็ประกอบมาให้เลยครับเราแค่กางออก มีเสายาวสองนะครับเสาสั้นสอง อ๋อมัน มันเอาไว้มาต่อ โอเคน่าจะประมาณนี้ ต้องการออกอีก นี้ใส่ มันจะมีล็อกนะครับเขาจะเจาะไว้ให้แล้วนะครับตามล็อกเลยเราก็ใส่ตามล็อกได้เลย อ่ะโอเค เอาแล้วนะครับก็ ประมาณนี้ ได้เลยก็ เสียบเข้าเหมือนเดิม อืม อ่า ครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือโครง ขานะครับ เสร็จแล้วก็ เอาแผ่นนะครับอลูมิเนียมวางได้เลย เราจะมีเขี้ยวนะครับก้ามปูตรงนี้ อ่ามันจะมีทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้ด้วย
มีกลางด้วยมีสามด้าน
อ่า
มีสามอัน
อ่าแล้วก็กะระยะนะครับ ไปสักข้างหนึ่งก่อนก็ได้ ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วอันนี้ ใส่ตรงนี้ได้เลยแล้วกดไปเบาๆครับ อ่าแล้วหนึ่งข้าง ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ทำเช่นเดียวกัน เลื่อนมา ประมาณนี้แล้วก็ จัดทรงให้ได้ครับ อันนี้เขาทำมา พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็สองคนนั่งพอดีครับหรือจะนั่งสองฝั่งก็ได้สี่คน น่าจะพอดีนะครับระดับสี่คน อ่ะจบไปหนึ่งอย่างครับ อ่ะ นี่เป็นเก้าอี้แคมปิ้งครับสั่งมา สองตัวนะครับ เป็นสีดำเช่นเดียวกัน เราก็กางออกได้เลยครับ อันนี้ก็ราคาอยู่ ร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับ อ่า รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับเขาประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วเราแค่กางออกเฉยๆมีหูหิ้วนะครับ หูหิ้วด้านบนด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะมีกระเป๋านะครับใส่ของเล็กๆน้อยๆ อ่า จะเป็นพวกมันขนมเล็กๆน้อยๆนะครับทางขวามือ อ่า พิงได้ครับพิงได้เล็กน้อยนะครับ พิงได้เล็กน้อย ก็ เหมาะสมกับราคาครับชิ้นงาน อืม รับน้ำหนักข้างหลังก็ดีครับข้างหลังดีเลย การเย็บการ ปักต่างๆโอเค โอเค ก็เหมาะนะครับเหมาะ เหมาะกับเป็นแบบครอบครัวก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบคู่ก็ได้นะครับ ในไซส์ขนาดนี้ อ่าหรือถ้ามีเด็กนะครับ ก็อาจจะสั่งโต๊ะเพิ่มอีกสัก อ่าเล็กๆสักตัวหนึ่งหรือไม่ก็เก้าอี้เล็กๆสักตัวหนึ่งนะครับ อ่าเพื่อจะได้ นั่งได้สบายขึ้นนะครับ ชิ้นงานรวมๆก็ อ่าถือว่าสมราคานะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับเจ้าตัวเก้าอี้ก็ตัวละร้อยกว่าบาทเองนะครับ รวมๆแล้วนี่ก็อยู่ ห้าหกร้อยนะครับห้าหกร้อย สั่งในแอปได้ ก็คลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยว รอบหน้านะครับ จะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือ มีอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะครับ และก็ประกอบให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ